เป็นภารกิจที่สำคัญของชาตินะครับในวันนี้
เรียนไป2 ปีอย่างน้อยม.6 นะครับปีรุ่นม
3เคยไปเที่ยวเชียงรายนะสมุทรสาคร
มากขึ้น นะครับ
ฟ้าสวยน้ำใส
เดี๋ยวต้องรอไปพร้อมกันอ๋อผมขอเข้านะได้
ไอ้ตัวนี้เก็บไว้ที่นั่นนะ เดี๋ยวได้ นี่ ขึ้น รับน้ำด้วยนะครับรับน้ำด้วย
ลูกไปโชคดีมีชัยนะลูก
ขึ้นบนก่อน
อันนี้หน่วยไหนจ๊ะ
มทบ36เพชรบูรณ์
บางพ้อค่ะ ชื่อแอมค่ะ เกษรินอ้นนาคค่ะ อยู่โพทะเลท่าเสาค่ะ
ลูกชายยังไงฮะ
ลูกชายมาสมัครเองค่ะ สมัครทหาร
ห่วงไหม
ไม่ห่วงค่ะเขามาสมัครเอง มีกังวลนิด
ๆอนาคตอยากให้ลูกเป็นทหารที่อยากให้ลูกเป็นตำรวจ
ๆเป็นทหารค่ะ เป็นทหาร
ก็จบม.6 ก็จะให้เรียนต่อใน10ไปเลย
อยากเป็นใน10เลย
ค่ะ
จบอะไรมาลูกอะ
ม.6 ค่ะ
ม.6 สุขภาพเขาแข็งแรงอะไรไหม
แข็งแรงค่ะ แข็งแรงค่ะ
ครับ
การเป็นอยู่ของพี่น้องใน กรมกองต่างๆนะครับตอนนี้สวัสดิการทุกกองทัพครับ มีสวัสดิการที่ดีนะครับมีสวัสดิการที่ดีมีการดูแลพี่น้องทหารนะครับให้มีความ เป็นลูกผู้ชายนะครับ ที่ข่าวที่ออกสื่อมวลชนต่างๆครับพี่น้องไม่ต้องกังวลครับว่าฝึกโหดฝึกอะไรไม่มีครับเดี๋ยวนี้ครับเรามีการดูแลทั้งร่างกายดูแลทั้งจิตใจนะครับแล้วก็สวัสดิการโดยเฉพาะสวัสดิการครับทุกเหล่าทัพพยายามดูแลสวัสดิการให้กับพี่น้องทหารที่เข้าไปในกรมกองนะครับอย่างเงินเดือนเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นหมื่นนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับซึ่งมีการเพิ่มให้โดยต่อเนื่องนะครับก็ขอบคุณทั้ง3เหล่าทัพครับในส่วนของจังหวัดพิจิตรนะครับพี่น้องประชาชนในจังหวัดพิจิตรไม่ต้องกังวลนะครับสิ่งต่างๆที่ เป็นข่าวหนังสื่อมวลชนต่างๆนั้นไม่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับเป็นทหารก็เป็นทหารจริงๆนะครับรับใช้ประเทศชาติจริงๆครับขอบคุณครับ